สวัสดีค่ะหนิงแฟนเพจนะคะ วันนี้ มาทานอาหารค่ะ อาหารเที่ยงกันค่ะ เมนูที่เราทานนะคะ มีอ่อมปูกับลาบไก่จ้า อาหารที่ทำเสร็จเมื่อเช้านี้จ้า มาชวนพี่ชวนน้องเด้อค่ะ เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เมนูแซ่บๆอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง สดน้ำฮ้อนๆนะแม่นอุ้ยโล่งคอดีขนาดเลยจ้า ทั้งแซ่บทั้งนัวของกินกับลาบไก่ก็จะมีผักที่ให้เบิ่งตอนนั้นอยู่หน้าคลิปเด้อค่ะพี่น้อง รสชาติลงนัวขนาดเลยค่ะ แซ่บแซ่บตามภาพที่โชว์เลยค่ะพี่น้อง จากที่กินข้าวว่าเบิดหลายเด้อค่ะมื้อนี้ข้าวเบิดตั้งจานหนึ่งเลยค่ะ แซ่บขนาดเลยเฮ็ดกินฮ้อนๆเนาะค่ะอ่อมกะปูถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันเย็นแล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนเด้อค่ะ มันจะบ่ค่อยแซ่บปานใดผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็แวะมากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องสุดท้ายนี้หนิงขอขอบคุณเด้อจ้าสำหรับการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะมื้อหน้ามีหยังจะมาอัดคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ ไปนะคะพี่น้องบ๊ายบายจ้า